เมื่อวานนี้นะคะเรารู้กันไปแล้วว่าวัยรุ่นที่หาดใหญ่เนี่ยเขาอยากออกเดทกับใคร แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่านางเอกยอดฮิตของเมืองไทยอยากจะออกเดทกับใครในช่วงวันวาเลนไทน์ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ก็ถ้าให้เลือกได้นะคะว่าได้เดทกับใครในวันวาเลนไทน์ขอเลือกไอดอลค่ะจอห์นนี่เดปค่ะก็ชอบมากชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วคือติดตามผลงานมาตลอดแล้วก็อยากลองให้เขาพาไปเดทดูว่าจะน่ารักจะโรแมนติกขนาดไหนค่ะ ก็สถานที่ที่อยากไปเดทนะคะอยากแบบทานข้าวในเออในแบบเขาเรียกว่าอะไรเรือสำราญนะคะแล้วก็แบบล่องตามแม่น้ำค่ะน่าจะโรแมนติก ให้เลือกนะคะระหว่างความโรแมนติกกับความสนุกสนานขอเลือกโรแมนติกละกันยังไม่เคยค่ะก็อยากรู้ว่าแบบกินข้าวกันแบบโรแมนติกกันอย่างนี้แบบเป็นยังไง
พิมขอเลือกออร์แลนโดบลูมค่ะ <laughs> พิมชอบมากชอบตาแล้วก็ชอบแบบเหมือนเป็นคนแบบหัวฟูๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยดูหนังที่เขาเล่นอยู่เรื่องหนึ่งก็แบบ <laughs> ประทับใจมากค่ะก็ชอบหลงรักเขาเลย โอ้ยพิมชอบไปเดทแบบมีอะไรทำค่ะก็คงจะไปเดทแบบลุยๆอาจจะเป็นแบบขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเป็นวิวสวยๆบรรยากาศชิลๆเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ ขอเป็นสนุกสนานดีกว่าค่ะแต่อาจจะไม่ใช่แบบปาร์ตี้แบบอยู่ในผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พิมพ์ขอแบบให้มีอะไรทำให้รู้สึกว่าเราแบบ ถ้าเป็นโรแมนติกเราคงเขินตายเลยค่ะคงแบบเกรงน่าดูเลยค่ะก็ขอเป็นสนุกสนานไปก็แล้วกัน
คิดมาเสมอนะคะอยากเดทกับไรอันกอสลิง <laughs> ก็ชอบเพราะว่าได้ทำงานร่วมกันแล้วก็รู้สึกเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นผู้ชายที่ น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าถ้าเป็นความฝันนะความจริงคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าเอาจริงๆนะเขาเป็นฝรั่งก็อยากพาไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีแบบกินอาหารแบบว่า เหมือนแบบกินอาหารเหมือนแบบ ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆ บรรยากาศแบบใต้แสงเทียนเนาะกินข้าวกันคุยกัน นั่งดูแม่น้ำนั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน
อ่าเบลล่าแล้วเบลล่าไม่อยากเดทกับเวียเหรอ
คล้ายๆมีหนวดไงมีหนวดเหมือนกันนะเมื่อกี้ตอนนี้เดฟนะแต่